วันนี้เราจะมาทำการออกแบบรายงานยอดขายสินค้าในแต่ละกลุ่มสินค้าเปรียบเทียบเดือนนะคะ โดยเราจะ Export เป็น Excel ค่ะ แล้วที่เราเข้าหน้าหลักของโปรแกรมเลยนะคะ คลิกที่ Business Intelligence ค่ะ คลิกที่ Business Intelligence นะคะ แล้วก็คลิกที่ระบบขายค่ะ คลิกที่วิเคราะห์การขายนะคะ ตั้งแต่วันที่คือวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ค่ะ ขอโทษค่ะ สองห้าห้าสอง ค่ะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้ระบบทำการรันให้เราแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็คลิกไอคอนด้านล่างค่ะ เราทำเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เราจะลบมูลค่าหลังหักส่วนลดตามหน้าบิลนะคะ แล้วก็ลากไปทิ้งข้างบนได้เลยค่ะ วันที่ค่ะ ลากไปทิ้งไว้ข้างบน ชื่อย่อสินค้านะคะ เราจะคลิกแล้วก็ลากไปทิ้งข้างบนค่ะ เสร็จแล้วเราจะเลือก Field Customization นะคะ เราจะเลือกเดือนตัวเลขวันที่เอกสาร ซึ่งเราจะเปลี่ยน row จาก row area เป็น column area นะคะ แล้วก็ add to ได้เลยค่ะ เราก็จะมาอยู่ตรงข้างๆชื่อสาขานะคะ แล้วก็ตัวที่สองค่ะ เราจะเพิ่มชื่อกลุ่มสินค้านะคะ เนี่ยค่ะ ชื่อกลุ่มสินค้า แล้วเราจะเปลี่ยน column area เป็น row area เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ add to ได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำการขยายช่องนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้เห็นได้ชัด เสร็จแล้วเราจะย้ายชื่อกลุ่มสินค้านะคะ ไปอยู่ข้างหน้าชื่อสินค้าค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะไปที่ main menu นะคะ เสร็จแล้วเลือก Grid ค่ะ เราจะเลือก Export นะคะ Export เป็น Excel Document นะคะ แล้วคลิกได้เลยค่ะ เราจะเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อจากหนึ่งเป็นสามค่ะ เสร็จแล้วกด Save ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ตอบ Yes ค่ะ ค่ะ แล้วก็ Export เป็น Excel เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้วิเคราะห์การขายบริษัท Crystal Formula จำกัดค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการออกแบบรายงานยอดขายสินค้าในแต่ละกลุ่มสินค้าเปรียบเทียบเดือน โดย Export เป็น Excel เสร็จแล้วนะคะ